หรือเป็นรุ่นบุกเบิกรุ่นแรกๆของการปลูกกระท้อนที่ลพบุรี
ครับ
คือคือตอนนั้นกระท้อนดังหรือยังฮะที่ลพบุรีเพราะว่าเขามีพันธุ์อะไรกระท้อนตะลุงใช่ไหม
ครับกระท้อนตะลุงคือเป็นพันธุ์ปุยฝ้าย ครับ
อ่าก็คือจะปลูกกันที่ตำบลตะลุง
ครับตำบลตะลุงโคกต้นแล้วก็ยุลาย
อ่าก็จะมีประมาณสามตำบลนี้ใช่ไหมฮะที่
ครับ
ที่ถือว่าเป็นกระท้อนรสชาติดี
เอาให้เกาไม่เกาเม็ก
ที่คน อุดหนุนกันเยอะนะฮะ
เกาเร็ว
ครับ
เกา
ทำมาต่อเนื่อง
เร็วเกาเร็วเกาเร็ว
จากญาติพี่น้องเลยหรือว่าจริงๆแล้วเพิ่งจะมาเริ่มต้น
มันไม่ยอมเกาครับมันแผ
เคยทำงานอื่น
คือ
ลบแผลบแผ
มาก่อนหรือ
กระท้อน
ลบแผลบแผลบ
เปล่าครับ
ที่ต้องต้องอธิบายหน่อยว่าคือมันเป็นของตาโดยโดยตรงมาเลย
อร่อยแซ่บเนาะ
ครับคุณตา
อ๋อ
นำมาจากจังหวัดนนท์แล้วก็ คุณพ่อต่อมาแล้วก็ผมต่อมาอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อ ครับ เอ่อมารับช่วงกันต่อเลยแต่เห็นว่าเคยไปทำไปทำ
ครับรับช่วงต่อครับ
ไปเคยไปทำซาอุดิอาระเบีย
ครับเคยตอนนั้น ยังไม่มีทุนที่จะมาสร้างสวนแล้วก็
คลิปนี้ไม่มีอะไรมันจะเรียกของสของคลิปใหม่เจอหน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ
ไปไปขาย